นี่3,200กันเหรอ
นี่นะ3,200
พ่อนี่มันแท้อะไรกันไม่เรื่อง
ไปอยู่ศาลาตรงนู้นรอครูก่อนนะ เดี๋ยวปั่นจักรยานไปพร้อมกัน โอเคครับผมตอนนี้ ผมฮื้อละออนไปล้อผม ก่อนนะฮะตอนนี้มาดูว่า สถานที่ที่ผอ.ธีรพงษ์ได้อธิบายตะกี้ว่า มีการปรับปรุงไว้เตรียมไว้สำหรับประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จย่าได้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มีการทำอะไรอย่างไปแล้วพ่อง เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับผอ.ครับอันนี้ป้ายนี่ เป็นชุดเช็คอินเนาะ จุดเช็คอินเนาะเนี่ย นี่ครับเป็นป้ายเช็คจุดเช็คอินโรงเรียนบ้านดงบุญนาคครับเตรียมการในการจัดการแข่งขันวันที่21เนี่ยเป็นเปตองนะ อันนี้จัดมุมไม่สวยงามนะมี อันนี้เป็นวัดต้นอย่างก็
ต้นสับปะรดสี
สับปะรดสี นี่ครับ จัดโค้งไว้ให้ถ่ายรูปนะฮะบ้านโรงเรียนบ้านดงบุญนาคสปป.พะเยาเขต1นะฮะนี่ งบประมาณในการทำกับประมาณเท่าไหร่ 3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาทนะครับนี่
ตอนนี้
แล้วตรงนี้ก็จะมีซุ้มเหล็กสวยงาม
ซุ้มตรงนี้ยังไม่ติดป้ายทีนี้ติดป้ายซุ้มติดป้ายเป็นสนามเปตองร้อยดวงใจ
อ๋อตรงนี้จะมีคำว่าสนามเปตองร้อยดวงใจ
ครับ
ครับ อันนี้งบประมาณโอ้หลายตังค์เหมือนกันนะเนี่ย นี่ฮะ
ตรงนี้ก็
แล้วก็มุมนี้
นี่จะเป็น ที่ประดิษฐาน พระบรมรูปสมเด็จย่า ตรงนี้ยังไม่ทำสี
อันนี้จะเป็นฐาน
ครับฐานแล้วก็เอาพระบรมรูปมาตั้งวางไว้ตรงนี้
พระบรมรูปทำครึ่งตัว
ครึ่งตัวครับครึ่ง
ครึ่งตัวนะฮะ
ตัว
นี่ครับ
จะจัด
แล้วก็ตรงที่ว่าจะทำห้องเก็บลูกเปตอง
ก็คือทั้งหมดนี้เลยตอนแรกว่าตอนนี้แต่ยังขาดงบประมาณเพราะว่างบประมาณไม่มีก็จริงๆว่าจะทำห้องตรงนี้ให้เป็นห้องเก็บ จะมีทั้งพระบรมรูปแล้วก็ จะมีรูปเปตองพระราชทาน
อือฮึ
แล้วก็สมุดหมายเหตุ เราจะเอาไว้ตรงนี้
ตอนนี้มันเป็นห้องโล่งนะมันไม่มิดชิด
ห้องโล่งไม่มีชิด
แต่ถ้ามันทำเป็นกั้นห้องมีความมิดชิดก็สามารถเก็บ ลูกเปตองได้ อ๋อ นี่ครับศาลาร้อยดวงใจ มีมุมไหนอีกครับอันนี้
แล้วตรงนี้ ครับ จะเป็น ต้นมะม่วงโชคอนันต์พระราชทาน ตรงนี้นะครับ ก็เราก็จะมีป้าย
อ๋อนี่เตรียมเสาทำป้ายละ
เตรียมป้าย ครับ
เป็นมะม่วงโชคอนันต์
ครับต้นมะม่วงโชคอนันต์ สมเด็จย่าพระราชทาน
นี่ตั้งใจบำรุงไว้ให้ออกลูกออก ผลใครได้มากินนี่ผมว่าสุดยอดนะฮะมันเป็นต้นมะม่วงที่แบบพระราชทานไม่มีอีกแล้วนะ ไม่มีอีกแล้วนะสำหรับต้นมะม่วงที่สมเด็จย่าจะประทานให้ใครไม่มีอีกแล้วนะแต่ ดงบุญนาคมีครับ โอ้นี่โอ้โหมีเทปูนเตรียมปรับพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อย
นี่เหลือเอาหญ้าเทียมมาปลูก
ต่อ
แล้วก็จัดมุมสักหน่อยนึง
ครับ โอเค ความคืบหน้าอัปเดต มีอะไรตรงไหนอีกไหม โครงการ
ตรงนี้ครับจะมีอยู่3จุด
3 จุดหลักๆ
ที่ ครับที่จะทำตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ครับ
โอเค อ่ะ ก็ เชิญพอตรงนี้นะครับ ย้อนแสง เอาด้านนี้นี่เอาด้านมะม่วงเป็น background หน่อย ก็ นี่ครับฝากเป็นกำลังใจให้กับผอ.ธีรพงศ์ด้วยแล้วก็เดี๋ยววันที่ 21 ถ้าใครสนใจมาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะฮะก็มาร่วมสนุกด้วยกันได้
ครับ รับสมัคร
รับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
จนถึงวันที่ 19 ครับ
19
ครับผม
5ไม่ใช่500คนละ500ทีมละ 1,000 สำหรับพรีเมียม
ครับ
เป็น VIP เลยนะมี16ทีมโควต้า ได้รับถ้วยรางวัล3ถ้วย3ใบ1 2 3 รางวัล
ครับ
3,000 2,000 1,000 16 ทีม มาดวลกันแล้วก็ทั่วไป
ครับครับทั่วไป
ทีมละ400คนละ
ครับ
200กินดื่มตลอดงานบริการฟรีตลอดงานทั้งวัน16ทีม ยังไงก็มาสนุกกันนะฮะ ติดต่อมาได้เลยที่เพจ Facebook ของโรงเรียนบ้านดงบุญนาค
ครับ
นะครับหรือเบอร์ของท่านผอ.ธีรพงศ์อีกรอบหนึ่งครับคลิปนี้
ครับผมก็ถ้ายังไงถ้าติดต่อทางเพจ ของโรงเรียนบ้านดงบุญนาคก็ได้นะครับหรือไม่งั้นก็โทรมาหาผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับเบอร์โทร 0987301560 ครับอีก
โอเค
ครั้งนะครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ 0987301560 ครับ
โอเค
ครับ
แล้วเรามาเจอกันในวันที่ 21 ที่ดงบุญนาคในกีฬาเปตองและ G-Folk จะมาบันทึกกิจกรรมการแข่งขันในวันนั้นตลอดทั้งงานให้ท่านผู้ชมได้ติดตามในช่อง YouTube ของ G-Folk Sport ด้วยฝากสมาชิกที่ติดตาม G-Folk Sport ถ้าไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวมาเล่น ก็ติดตามในช่อง YouTube ครับเผื่อปีหน้าปีต่อๆไป ใครสนใจอยากจะมาเที่ยวที่แม่ใจมาเล่นเปตองด้วยกันที่ดงบุญนาคก็เชิญได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผอ.ธีรพงศ์อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ และต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม